เริ่มจากนี่ครับ เพราะว่าช่วยรักษา สภาพผิวหน้านะครับ หน้าที่เป็นด่างๆดำๆนะครับ ไม่ไม่ใสนะครับ ลองใช้นี่ดู น้ำมันนะครับนี่ครับหยดลงมา อืม เห็นไหมครับ นะครับ ทา หนึ่ง แคปซูลเจลนะครับ ทาได้ทั่วใบหน้านะครับ แถมผมด้วยนะครับ ผมนี่ไม่ต้อง ไม่ต้องให้แห้งนะครับหมาดๆนะ นะฮะ หยดติ๋งเลยนะครับ ผมก็จะน่าจะแข็งแรงขึ้นอย่างผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องของ เขาเรียกอะไรหนังหัวนะครับ หนังหัวเขาเรียกแพ้ผมนะครับ แพ้ผมคือแพ้ตัวเองนะครับแพ้ผม ก็ลองรักษาดูนะครับโดยใช้น้ำมันซีบัคธอร์นนะครับ ทั้งหน้าทั้งผมทั้งหัว เอาให้หมด นะหมดแล้วนะครับ ใช้ได้เต็มที่เลยนะครับ ก่อนนอน หรือตอนเช้านะครับ แล้วก็จะเหลือเนี่ยฮะนี่นะครับ อันนี้มันเป็นแป้งข้าวโพดนะครับหวานหวาน ถ้าใครเสียดายก็กินได้ครับอันนี้มันอาจจะมีผมก็ กินพร้อม นะครับเนี่ยก็ ไม่แล้วนะครับ ก็จัดอีกสัก สองเม็ดนะครับ ก่อนนอน นะสองเม็ดนะครับ ก่อนนอน เลยก็ได้นะครับใครขี้เกียจก็ให้มันไปละลายในท้องให้มันซึมซาบไปเลย ครับก็ทำแค่นี้ครับเดี๋ยวมาดูผลกันครับว่าเจ็ดวัน มันจะมีความเปลี่ยนแปลงจาก หน้าตาเรายังไงนะครับ ก็หวังว่ามันจะ ช่วยทำให้ผิวหน้านะครับที่เคย